มาครับ เปิดได้รีวิวนี้ครับ ขอเสนอโอลิเวอร์ KAHN ครับ เป็นผู้รักษาประตูจากแพ็ค Iconic Moment ของ FC Bayern Munich ครับ ซึ่งก็เปิดได้แล้วนะครับ แต่ไม่ขอบอกว่างบเท่าไหร่นะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับโอลิเวอร์ KAHN ครับ ไปดูที่ stat detail กันบ้างครับ กับส่วนสูงครับ 188 เซนติเมตรครับ อยู่ในเวอร์ชัน34 ปีครับ เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ Player Coach ครับ ใช้ 53 เลยค่อนข้างเยอะนะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเลเวลตันที่เลเวล 19 นะครับคุณผู้ชมขยับไปดู stat ภายในเกมที่น่าสนใจนี่คือได้รับการ boost มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็จะมี Kicking Power ครับ 99 ความเร็ว speed เนี่ย 75 ครับ speed ต้น 80 นะครับ กระโดดครับ 85 ครับ ความแข็งแกร่งครับ 97 นะครับ balance 75 ครับ นี่ครับ เป็น stat ที่บอกเลยว่าร้องว้าวครับ stat แบบนี้ครับมาพร้อมกับความกดดันอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับ ทุกอย่างตัน 99 หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถการเป็นผู้รักษาประตูครับ 99 ครับ catching ครับ การรับบอล 99 ครับ เคลียร์ครับ การเคลียร์ 99 ครับ reflex เนี่ยก็ 99 read การยืนตำแหน่งก็ 99 สำหรับโอลิเวอร์ KAHN ครับ ขยับไปดูที่ skill ติดตัวของโอลิเวอร์ KAHN กันบ้างครับ จะมี low punt ครับ มี GK ครับ เรียกว่าเป็น high punt ครับ มี long throw นะครับ ส่งไกลมีเขาเรียกว่า penalty หรือว่าการเซฟลูกจุดโทษครับ มีกัปตันทีมด้วย แล้วก็มีหัวใจนักสู้อย่าง Fighting Spirit ครับ บอกเลยว่าคานเนี่ย stat มันโหดมากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องลองแล้วแบบว่าพร้อมกับความกดดันที่บอกว่ามันต้องเก่ง stat แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันต้องโหดพอตัวแหละนะครับคุณผู้ชมสำหรับโอลิเวอร์ KAHN นะฮะสำหรับโอลิเวอร์ KAHN ตัว Iconic Moment ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่ 95 ครับ ส่วนตัวเก่ามันก็มีนะคุณผู้ชมนะ 95 เนี่ยมันคือได้รับการ boost แล้วนะครับ ส่วนตัวเก่าเนี่ยก็จะเป็นพวกตำนานตัวเก่านะพื้นหลังสีทองครับอยู่ที่ 93 นะสำหรับโอลิเวอร์ KAHN นะครับสำหรับคานครับอย่างที่รู้กันครับ stat เนี่ยมันเต็ม max ทุกอย่างครับ 99 ครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถการเป็นผู้รักษาประตูครับการรับบอลก็ตันครับการเคลียร์บอลก็ตันครับปฏิกิริยาก็ตันอีกการยืนตำแหน่งก็ตันอีกครับอย่างที่เรียนไปเนี่ย stat มันดีขนาดนี้ครับก็ต้องมาพร้อมกับความคาดหวังที่ว่ามันต้องเป็นตัวเก่งครับซึ่งหลายๆคนที่ผมไปอ่านมาแบบก็มีคอมเมนต์มาบ้างนะครับว่าแบบทาง inbox อะไรแบบนี้ว่าคานเนี่ยบางคนก็ว่ามันไม่เหนียวนะครับ บางคนมันก็ว่าเหนียวนะครับ ซึ่งตัวผมมองว่ามันค่อนข้างเหนียวนะ ความรู้สึกผมแบบว่า stat มันดีอะแล้วแบบว่าบางคนอะบอกว่ามันไม่เซฟเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อยู่ที่เราบังคับด้วยครับ เวลาหลุดเดี่ยวเนี่ยผมยกจังหวะที่หลุดเดี่ยวจริงๆเนี่ยคานเนี่ยมันต้องออกมาแบบดวล1-1นะผมว่ามันเป็นประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างหนาทีเดียวครับแต่มันไม่ได้ 100%ตลอดไปครับแบบว่าออกมาตัดบอลออกมาดวล1-1เนี่ยแน่นอนครับ10 ลูกเนี่ยมันต้องมีเข้าบ้างครับไม่ใช่ว่า10 ลูกเนี่ยมันจะป้องกันได้ทุกลูกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งคนที่จะบอกว่ามันไม่เซฟเนี่ยก็เพราะว่าโดนยิงบ่อยนะครับมันแน่นอนครับผู้รักษาประตูมันไม่มีตัวไหนที่เหนียวที่สุดหรอกครับในเกมนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำว่า นะครับใช้ตัวไหนนะครับชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นนะครับไม่ชอบตัวไหนก็ไม่ต้องใช้ตัวนั้นนะครับใช้ตัวที่เราสบายใจนะครับแต่สำหรับคาห์นครับผมมองว่าตัวนี้ครับอย่างที่ดีเห็นได้ชัดเลยคือการเปิดบอลที่แม่นยำนะครับส่งไกลแม่นยำมากสำหรับโอลิเวอร์คาห์นนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาค่อนข้างดีครับแต่เวลาออกมาดูหนึ่งๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนนอยเออร์นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับนอยเออร์เนี่ยเวลามันออกมานะครับ มันจะกางแขนเวลาเซฟนะครับแต่คาห์นออกมาครับมันจะไม่กางแขนครับแต่มันจะกางขาแทน อันนี้คือข้อสังเกตนะครับที่ผมเล่นมานะครับ นอยเออร์เนี่ยออกไปทั้งกางแขนกางขาแต่คาห์นเนี่ยออกไปไม่กางแขนกางแต่ขาอันนี้คือข้อที่สามารถเห็นได้ชัดสำหรับโอลิเวอร์คาห์นครับส่วนการรับบอลเนี่ยค่อนข้างดีครับการรับลูกไกลก็ลูกยิงไกลก็ทำได้ดีนะสำหรับโอลิเวอร์คาห์นครับ ซึ่งมันก็มองได้หลายมุมมองนะในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า private นะคือแบบว่าใช้ตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ยึดเหนี่ยวว่าคุณต้องใช้โอลิเวอร์คาห์นตลอดนะครับคุณต้องใช้นอยเออร์ตลอดนะครับคุณต้องใช้ดีกานอยตลอดนะครับคือแบบว่า ใช้ตัวไหนก็ได้ครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ ตามใจชอบเลยผมมองว่ามันเป็นตำแหน่งที่ตามใจชอบนะครับคุณผู้ชมแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคาห์นเนี่ยมันดี 100% มันแย่ 100% นะแต่ผมมองว่ามันดีมากกว่าไม่ดีนะสำหรับโอลิเวอร์คาห์นนะที่ผมได้ลองจับมานะสำหรับ ใครที่มองว่าตัวนี้มันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกับมันได้นะครับคุณผู้ชม แต่ผมมองว่าคาห์นเนี่ย ใช้เหอะ ผมว่าตัวนี้เนี่ย มันเก่งนะ มันเก่งนะคุณผู้ชมเอาจริงๆอ่ะคือแบบว่ามันมีเสน่ห์ด้วยเนื่องจากเป็นตัว Iconic Moment แล้วก็เป็นตัวตำนานตัวเก่าอ่ะคือแบบมันเป็นนักเตะในยุคก่อนอ่ะคือแบบมันน่าใช้มันมีเสน่ห์นะที่แบบ มันได้เปิดกันง่ายๆด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้มี trait เป็นตัวบอลดำอะไรแบบนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวโอลิเวอร์คาห์นนะผมไม่ได้การันตีว่ามันจะเก่งนะเอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะแย่นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเพิ่มแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ